ปีนี้ปีแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจนะให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็พยายามต่อไปแล้วก็เราก็ปลูกเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนะ
นะ
อ่า one two three สวัสดีค่ะ
โอเค
Welcome to Miss PARADEEFARM นะคะ วันนี้เพื่อนๆก็มาเยี่ยมนะคะ ค่ะ วันนี้เรามาเช็คอินที่นี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะชมสวนค่ะ
พาชมสวนนะคะเนาะ ปั้นถนนตรงนี้ก็ห้าเมตรหกเมตร
อืม
ในยิงกระดำเดิมสังขางนั่นเนี่ย
จ้ะ
เห็นไหม ฝั่งนี้แล้วมันก็เป็นอุโมงค์ตรงนี้ก็เป็นร่ม
อืม
ข้างล่างเราก็ปลูกกระเจียว นี่กระเจียว
อือฮึ
โอ้นี่
เล็กๆ
โอ้กูจะได้กินไหม
ได้ น่ารักนะคะ ดูท่านะคะท่าในการขุดหน่อไม้นะคะ
ค่ะ
มีความสวยงามและละมุนเรียบร้อยนะคะ
เออจิตรถไอ้ไปได้เลยนะกันเออ
อุ๊ย
เออ
แม่งเอ้ย
ได้เฮ้ย
เอาไหมเออ
นี่
งัดขึ้น เออ ติด เออ ของแท้ เออ
สรุปกูขุดลงไปตั้งลึก พอมาสับแม่งเอ้ย
เออ อร่อยด้วยนะคะ
มาดูเจ้าของสวนขุดเองนะคะ
นี่ค่ะนี่
เออ
แรงเยอะมากคุณนาย
ได้จ้ะ เออ โอเค โอเค
ไม่เป็นไรหรอก
นี่
อ่ะ เทคนิคสิ เทคนิค
เทคนิค
ว่า
หน่อน้อยไม่เป็นไรแต่จะเรียกตื้อเลย
เออ เรียกตึกโนดันเจ็บเสีย
โอ้
นี่
นี่นี่ ดูท่าในการตัดหน่อไม้นะคะ ก็ยังมีจังหวะสวยงาม
ใช่
สวยมากเลยพอดีกินเลย
นี่ค่ะของเทเลยแม่เบียโอ
โอ้โหสวยอ่ะน่ะ
้
โอ้โห ฉันอยากเป็น
อยากเป็น
ทำทำ
เกษตรผสมผสานแล้วอะ
เกษตรกรนะกับเขาเออ
เออเห็นไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เห็นไหม
ทำแล้วได้ เพราะว่าภารดีไม่มีเวลามา
ได้
โอเค
ตัดกินนะคะ ก็
มา
นี่แหละค่ะ
มาปล้นเขาหรืออะไรคะเนี่ย
ไม่ได้ปล้นค่ะแบ่งกันทานค่ะ
อันไหนกินได้คือกินค่ะเอื้อเฟื้อเพื่อนค่ะ เพราะว่าเจ้าของมันไม่มีเวลากินค่ะ
ไม่มีเวลากินนี้ก็จะเป็นโซนต้นพยุงนะ
มาดู
อ๋อเออ
คะ
เออ
ต้นพยุงของเราสี่ปีมีความสวยงามมากและร่มรื่นตรงนี้ก็จะเย็น
เออใช่
ผูกเปล
ใบของใบใบของต้นพยุงมันเป็นพืชตระกูลถั่ว
อ่า
เออเออ
มีประโยชน์และเป็นปุ๋ยชั้นเลิศ
อ่าฮะ
เสียนะ
โอ้สี่ปีโอเคนะ
เดี๋ยวนะ
ใช่เนียงขึ้นมือตอนเนียงมือตอนตรอเนาะ
เออยังต้นเล็กๆยัง
เออ
ได้เข้ามานานแล้วนะมาเมื่อสองปีที่แล้วนะคะเนี่ย
ใช่ ตัวนั้นตัวเองมาตัดหญ้าเนาะ
ใช่
นี่นะคะ พยุงมันงอกเองไม่ต้องปลูก ดูกระมันสิคะ
ฮะ
ตัวเองอยากได้ลูกมันไปเพาะใช่ไหม
ฮะ อ่า
เยอะแยะเลยปีนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ เม็ดพยุงเยอะมากค่ะ
แล้วตรงห้อง
นี่ค่ะ
อืม
ยังไม่สุก
แพรปิงแพรเบียวเป็นต้นตุ้ม
อืม
เดี๋ยวปุ้งอันนี้ดอมตัวซีดจ้ะที่เขากินละลูค่ะ
ฮะ องศาผิด
โอ้
นี่
หนู
คอ
ได้ใจเลย
คอขาดเลย
ดีนะกูไม่ต้องลงไปงมเลยนะ
ขอขาด
ยังไม่พอกินหรอก
ตัดมาตัดมา นี่นะคะ วันนี้ก็เพื่อนๆนะคะ ช่วยมาเก็บหน่อไม้ไปทานนะคะ เพราะว่าภารดีทานไม่หมดนะคะ โอ้แม่เวียน่ารักนะ
เก่งมากเก่งมากเอา
เก่งมากเลยนะคะ
พาแกมาไม่ผิดเลย
อืม
สวยมากนะคะ
อืมสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโซนปีก
<laughs>
แม่สีเรือน
มดแดง
<laughs> ปีเลย
อ้าวบอก
อืมจังเลยอ่ะ
สวยสวยสวย
นี่นะคะ หน่อไม้นะคะ
สดสดค่ะ
สดๆนะคะ
โอ้โห ได้เยอะมากนะคะตอนนี้
วันนี้เรามาช้อปปิ้งที่สวนภารดีฟาร์มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาเก็บหน่อไม้ปลอดสารพิษนะคะ อาหารปลอดภัยค่ะ
ใช่ค่ะ
เยอะแยะเลยค่ะ มาชนังเลยนะคะ
<laughs>
ไอโอนเตะ
แบ่งแบ่งไปปลูกหน่อยสิคะ
ค่ะนี่คือต้นกันกราวนะคะ เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดสุรินทร์
ออกดอกยังออกดอกยังคะ
และดอกมันหอมมาก
อุ้ยเดี๋ยวเขาค่อยมา
ปลูกสลับกับต้นตะเคียนทอง ต้นยางนา แล้วก็ต้นปริงนะคะ
จำเป็น
ต้นว่าน นี่นะตรงนี้ก็จะเป็นซุ้ม ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มของ เอ่อไม้พยุงนะคะ ดูนะคะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ
โอ้โห สี
อืม
เนี่ยเบบี้ ลูกที่ยังไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ชื่อก็จะเรียกยาวๆหน่อยเนียงเนี่ยมือกัด
โน
อ่ะชิมสิคะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
ให้ชิมให้ชิมสดค่ะ
อีกคุยคุยนี่มันไม่จะไม่ระคายคอเราเหรอ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ชิมเลยค่ะ ชิมเลยค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงไม่ต้องตัดค่ะเอาแกะแกะแกะนิดนึง ชิมเลยค่ะเนี่ย ชิมเลยค่ะ ตรงไอ้ปลายขาวๆเนี่ยนะชิมเลยค่ะ
สี
ชิมเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ รสชาติเป็นยังไงคะ
อืมอืมอ่ายอดมะพร้าวอ่อนอ่ะตัว
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แม่นเลยแม่นเลยอย่างนั้นเลยจริงๆสีเป็นอย่างนั้นเลยนี่อะ
จริง จริงจริงยอดมะพร้าวอ่อนเพราะเป็นหน่อไม้กินสด
ยอดมะพร้าวอ่อนเลยอ่ะ แกงส้ม เนาะ
ใช่เบาะละหองดะจังไงนะ
ยอดมะพร้าวอ่อนจริงแหละโอ้โหสีนู่นนู่นโอ้โหมองไปก็เห็นนู่น
อืม
นะ
อืม
สองอันเรียงสเต็ปเลยอ่ะ
เนี่ยจวกกล้วยอ่ะ นี่เนี่ย จวกกล้วยเยอะมากค่ะติยงเจแล้วนั่นน่ะ
หยวกหยวกหรือหัวปลี
หัวปีค่ะ
อันนี้เรียกหัวปลี
หอเปรี้ยวเหรอคะ
ค่ะหยวกมันจะอยู่ในลำต้นค่ะ
ติยงเจค่ะติยงเจโอ้ใช่ใช่ค่ะ โอ้ใช้สรรพนามไม่ถูกขอโทษนะคะ
หยวกคือแกนกลางลำต้นมันไหมเพื่อนแหม
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
หลังโดนนะคะ
จอยค่ะ
จัดเลยค่ะ แล้วเป็นหัวปลีน้ำว้าด้วยนะคะ
โอ้หมดแรงหรือยังคะ
อร่อย
เออ
หมดแรงข้าวต้มแล้วนะคะ <laughs> ป้าคนนี้เดินตราเตียโมโรคุณเองเนี่ย วันนี้นะคะก็แบ่งกล้าไม้
ขอบคุณนะคะ
ต้นยางนาวนะคะ ไปให้เพื่อนปลูกค่ะ ที่ฟาร์มของชื่อฟาร์มอะไรคะ
สิริลักษณ์ฟาร์มจ้า
สิริลักษณ์ฟาร์มนะคะ วันนี้เพื่อนมาเอาต้นยางนาที่สวนภารดีฟาร์มนะคะ ไปปลูกที่ ฟาร์มสิริลักษณ์นะคะ ขอให้ต้นไม้โตเร็วๆนะคะ
ค่ะ
ปลูกง่ายค่ะ ต้นยางนา
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ แบ่งกันปลูกนะคะภารดีก็
อันนี้คือ
อันนี้ต้นว่าว่าผลใหญ่ สวยมากเลยค่ะ สามปีได้กินลูก อันนี้ชะมวง ชะมวงภาษาใช่ไหมคะเอ้ยชะมวงกี่เท่า
เดิมเนี่ยยังจะไหน ยิ่งเสือ
จะม่วงจะม่วง
อ๋อจุงมุ้งนะ
อืม
ไหนวะต้นมันแตกต่างกันยังไง
นู่นไงใบมันต่างกัน
อ่ะอันนี้คือต้น
อันนี้คือต้นไม่รู้จำไม่ได้
ต่อไปเถอะ
อืม อืม
อันนี้ได้แล้วน้อยนาอันหนึ่งนะคะ
ไปดูเอาไปเลยค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นจะเอาต้นปริงไปปลูกอีกนะคะ
กี่ปีได้กินลูกคะ
สามปีค่ะ นี่นะคะต้นว่านะคะหรือต้นปริงนะคะภาษาเขมร ภาษาลาวเรียกอย่างไม่รู้นะคะ
ต้นว่าบักว่า
บอกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะเอาไปปลูกที่ไหนคะ
สวนศิริลักษณ์ค่ะ
สวนศรีรักษ์นะคะนี่เจ้าของฟาร์มอะรับกล้าไม้เองเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนที่น่ารักมากเลยนะคะ สองปีมาเยี่ยมกันทีหนึ่งนะคะก็ได้ไป สามสี่กระสอบถุงปุ๋ยนะคะ
Yeah.
ภารดีฟาร์มนะคะก็มีน้ำใจ เอ่อมีผลไม้มีหน่อไม้แล้วก็
มีหน่อไม้
มีกล้าไม้นะคะไปให้เพื่อนปลูกปลูกที่ไหนคะ
ฟาร์มศิริลักษณ์ค่ะศิริลักษณ์ฟาร์ม
ที่ฟาร์มสิริลักษณ์นะคะใช่ค่ะฟาร์มสิริลักษณ์นะคะเป็นฟาร์มของเพื่อน
ใน ในอนาคตใช่ไหมตอนนี้มีแต่ชื่อใช่ไหมเพื่อน
ใช่ค่ะ
ที่เพื่อนมาดูงานแล้วก็เห็นแนวทางก็เอาไปปรับใช้ในสวนของสิริลักษณ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าโอเคค่ะก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ภารดีฟาร์มต่อไปนะคะให้ทำคลิป
ใช่ค่ะ
เยอะๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โอเคเค
ขอบคุณค่ะ
ได้แค่แค่นะบ๊าย
bye thank you
ขอบคุณค่ะ
บาย
สวัสดีค่
thank you thank you
จุ๊บ
ะ โอเค
เดี๋ยวจะมาใหม่นะคะ
see you next time
โอเค see you
bye
โอเค
next time.
สวัสดีค่ะ